ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
บัดนี้ก็เข้าโคกมาเก็บผักหวานเด้อจ้า จากปลูกอ้อยแล้วแล้วก็ ขนอ้อยแล้วแล้ว มาหาต้นผักหวาน เคยมีอยู่ในป่านี่ก็เลยมาเบิง หาเบิง เห็นแล้วต้นน้อยๆนี่ยอดกำลังงามพอดีเลยผักหวาน นี่ค่ะ ต้นผักหวานจ้า ยอดกำลังงามเลย นี่ต้นหนึ่งต้นน้อยๆจะมีคนมาลักขุดเอาไปปลูกหมองอื่นกันแล้ว อยู่ป่าปันได้อยู่เลิกปันไดคนก็มาหาลักเอาปลูกไปปลูกน้ำบ้าน ผักหวานจ้าหนึ่งต้นเห็นแล้ว นี่อีกต้นหนึ่งค่ะยอดสวยมากนี่ต้นใหญ่หน่อยหนึ่ง ต้นใหญ่แน่ผักหวานต้นนี้ ยอดกำลังงาม เดี๋ยวสิมาเก็บให้เบิ่ง เก็บผักหวานจ้าเก็บผักหวาน เอาไปแกงใส่ไข่มดแดงนะคะ โอ้ กำลังหยอดอ่อนๆหน่อยๆพอดี แต่บ่มีหลายสงสัยคนมาเก็บ อย่างดีที่เจอนะคะ ผักหวานป่าโดยตรงเลยค่ะ โอ้ปลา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 อีหลีปลาอีหลี เก็บผักหวานปลาโคกหน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่สมัยเป็นเด็กหน่อยสมัยก่อนนี่ มีแต่โคกมีแต่ปลามีแต่ปลาจิกปลาหั่ง เทิงปลาผักหวานนี่หลายคักอีหลอกจักกะจันก็หลายเดี๋ยวนี้บ่ คนหันมาเฮ็ดอ้อยหมดหลังใดหลังใดก็เฮ็ดตะ ให้อ้อย เบิ่งค่ะต้นจิก ต้นจิกแต่ละต้นพุ่น ต้นไม้ไม้น้ำปานมีแต่ต้นงาม ดอกแค่อาวต้นมันไง แค่หน้า เขาเรียกแคนา มันอยู่ทุ่งนาต้นบักใหญ่เลย บ่เก็บกินจักเม็ดจนร่วงเต็มอยู่ หวานห้อยคนเก็บแล้ว บ่ท่านคนถ้าอยู่โคกอยู่ป่า ต้นผักหวาน กำลังเกิดต้น ต้นน้อยๆอยู่ มีสองต้น